สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม พลัสพาวเวอร์ แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน My Prison Roblox นั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้เราอยากเล่นไปไม่ถึงไหน เรามาลองดูกันอีกรอบหนึ่ง เมืองนี้ ใครที่เป็นคนไม่ดีแล้วก็จะต้องถูก พลัสพาวเวอร์ จับทั้งหมดนะฮะ อ่า <coughs> เริ่มกันเลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ อย่างที่เมื่อวานนี้เรายังเล่นไม่จบใช่ไหม ตอนนี้ นี่คือเงินของเรางั้นเหรอ โอเค และนี่ก็คือรถของเรา เราจะเข้าไปในเมืองที่มีจราจร เดี๋ยวนะ ไอ้นั่นมันทำอะไรกับรถเราน่ะ อ๋อ ทูทอเรียล เงินเรามีศูนย์บาทนะครับ นี่คือคุกของเรานั่นเอง ตอนนี้ ตอนนี้นักโทษไม่มี ได้เวลาออกไปหาตัวนักโทษเพื่อมาใส่ในเรือนจำนี้ เราเป็นตำรวจใช่ไหมครับ ตำรวจเถื่อนใช่ไหม อ่า อ้าว เดี๋ยวนะ รถเราเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อ ขึ้นผิดฝั่ง มันต้องขับรถด้านซ้าย ลืมไป แล้วนายก็ไม่บอกเลย เดี๋ยวก็ชนสักทีหนึ่ง แล้วใครจะไปรู้ว่านายจะโง่ล่ะ <laughs> เราโง่มากนะครับ ที่นี่เป็นอีกคุกนึงเหรอ โอ้แต่ที่นี่คุกโจรเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย คุกนี้มีผู้ร้ายเยอะมากเพียงพอแล้วสินะ ไม่จำเป็นต้องรับนักโทษเพิ่มแล้วนะครับ นั่นไง นั่นคือหมู่บ้านจราจรที่เมื่อวานนี้ เราต้องไปจับคนร้ายมา แต่เรายังจับไม่สำเร็จ อืม ได้เวลาออกล่าผู้ร้าย นี่ไงท่านจะเอาคนไหนดี ป่ะลงไปเลือกดีกว่าใครเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์บ้างไหนบอกมาสิแล้วใครจะโง่บอกเราวะแต่ฉันมีตาทิพย์ที่ฉันจะเห็นนี่คือผู้ต้องหา พวกนายอย่าเดินติดกัน จับถูกคนไหมเนี่ยมันไม่ใช่คนนั้นนะดิ เฮ้ยเขาเดินหนีตลอดเลยแล้วเราจับไม่ได้ด้วย เฮ้ยเขาเดินหนีเราใช่ไหม ทำไมมันจับไม่ได้อ่ะ อืม เดี๋ยวนะ อ๋อไพซันอยู่คุณอยู่ตรงนู้น อืม <coughs> เราต้องขับรถไปที่นู่นนะฮะ มันมีถนนไปทางนั้นหรือเปล่า อาจจะมีก็ได้เราจะลัดไปเลยนะครับ เหมือนเกม The Sim อะ ไปข้ามสะพานพระรามแปด นี่มันเมืองจราจรนี่ นี่มันมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ อืมตรงนี้ดูเป็นเมืองหลวงนะ ดูจะไม่ใช่เหมือนหมู่บ้านเมื่อกี้ แล้วก็ท่อน้ำก็แตกด้วยนะฮะ แต่ตรงนี้ดูเหมือนจะไม่มีผู้ร้ายเลยนะ ไหนใครเป็นคนไม่ดีบอกมาซิ ดูเหมือนจะไม่มีนะเนี่ย นี่ไงฉันว่าฉันเจอแล้ว นายมันคนไม่ดีไปอยู่ในคุกฉันซะ นี่จับขึ้นรถไป เฮ้ยลืมไปคนขับฝั่งซ้าย ไป วนรถ เอารถติดเฉยเลยแป๊บหนึ่งนะถอยโง่อีก เอาไปทางไหนเนี่ย <coughs> นี่ ไปอยู่ในคุกชั้นซอทางซ้ายเนาะทางซ้ายนะครับ อ่า เฮ้ยใช่เหรอ ทางซ้ายมันลงในทะเลนะเพื่อน ต้องไปทางซ้าย ซ้ายนี้โอเค จะเลี้ยวไปทางซ้ายลัดเลยนะครับ นี่คุกนัทวิกเกอร์หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ นี่คุกนัทวิกเกอร์ใช่ไหม ไม่ใช่ก็ไม่รู้ล่ะฉันยึดคุกนี้นะครับ เอาลงไป เข้าไปอยู่ในคุกซะเนาะวันหลังจะได้ไม่ทำผิดอีก ฉันจะให้นายอยู่ในห้องนี้แล้วกันไปเข้าไป Release ห้ามหนีออกไปไหนด้วย ฉันจะไปตามผู้ร้ายเอ้ยไปตาม โจรอย่างแกมาอีก เมืองไหนดี เอ้ยแล้วมันจะไม่หนีเหรอ น่าจะไม่หนีหรอกมั้ง เอาแป๊บนึงนะ เราต้องขึ้นทางซ้ายเสมอไม่งั้นเราจะขับไม่ได้ เอ้ยหรือทางขวา อ๋อแป๊บนึงนะครับ อ๋อนี่ passenger เราต้องไปเลือกตรง drive ผมลืมมองนี่ไงอ่า เฮ้ยขับรถนายไม่มองเลยหรือไงชนกันเลยนะ ชนกันเรียบร้อยแล้วเพิ่งจะมองเห็นนั่นไงนั่นไงตรงนั้นน่าจะเป็นโจรนะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งนั้น เมื่อกี้ฉันเห็นโจรตรงนี้น่าจะอยู่ที่เดิมนี่แหละ ไม่น่าจะไหวตัวไปที่ไหนนะฮะเพราะมันคือโจรโง่โจรกระจอกมันก็จะเดินวนอยู่แถวๆนี้ให้เราจับมัน ทำไมอ่ะ มันไม่ยอมให้เราจับนะตัวเนี้ย นั่นไงตัวนั้นก็ได้ อืมมานี่มานี่หมอหนีเหรอ ไปขึ้นรถฉันซะ ทีนี้คุกเราก็จะมีประชาชนที่เอามาใช้แรงงานได้เหมือนในคิมจองอึนเกาหลีเหนือนั่นเอง ไปเอาใส่ข้างท้ายรถ อ๋อลงไปอยู่ท้ายรถซะ แล้วก็ไดเฟอร์ไป วนรถนะครับ โอเค ใช่ทางนี้ป่ะเนี่ย ใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้เอ้ยมาทางทะเลอีกแล้วน่าจะสับสนมากโอเค ไป สถานีต่อไปคุกแรงงานเกาหลี จริงๆมันอยู่ใกล้ๆแค่นี้เราเดินมาก็ได้นะเนี่ย ไม่จำเป็นต้องนั่งรถเลยนะครับ อ้าว เอามันออกมาได้แล้วเดี๋ยวมันหายใจไม่ออกแล้วมันจะตายซะก่อนโจรนี้เป็นผู้หญิงนะเนี่ย ไป เอามันเข้าไปอยู่ในห้องนี้ดีปะ ไม่ได้ไม่ได้ห้องนี้มันจะมีเกมให้เล่นเยอะเกินไปเอามันไปอัดกันอยู่ด้วยกันเดี๋ยวฉันฝากผู้หญิงมาไว้ห้องนี้ด้วย <laughs> นี่ห้องอะไร นี่ที่นี่คือห้องอาบน้ำของพวกแกนะ ถ้าพวกแกรู้สึกตัวสกปรกก็มาอาบน้ำแต่น้ำที่นี่ฉันจะไม่มีวันให้แกได้ใช้น้ำประปาสะอาดแน่ที่นี่จะเป็นน้ำในโถส้วมที่พวกแกฉี่และอึ <laughs> เฮ้ยผู้คุมมันโรคจิตมากเหมือนค่ายตวนสเลงที่พม่าเอ้ยไม่ใช่ที่กัมพูชาเขมรไม่มีผิดเลยและนี่คือฟู้ดคอร์ทแต่อาหารพวกเธอเนี่ยที่ไม่ได้กินหรอกของดีๆพวกเนื้อสัตว์และหมูไก่พวกแกจะได้กินแค่พืชผักที่เป็นเศษๆเหี่ยวๆเท่านั้นเพราะอาหารดีๆพวกฉันจะเก็บเอาไว้กินเอง ตอนนี้เรามีแผนพัฒนาอะไรไหมรายได้เรามีสามสิบสองบาทมีผู้ร้ายที่จับมาได้แล้วก็คือ สองคน มันน้อยมากไปเลยนะเนี่ยต้องมีเยอะๆนี่คืออะไรกล้องวงจรปิดยังใช้งานไม่ได้บางทีเราอาจจะสามารถที่ breakfast เหรอ พวกนายหิว breakfast งั้นเหรอ ฉันจะทำ breakfast ให้เนาะ พื้นสกปรกมากพวกนักโทษนี่มันกินกันมากง่ายมากฉันต้องคอยดูแล ห้องครัวนะไม่งั้นพวกแกจะทำสกปรก เหยียบอาหารพวกมันดีกว่า ดูเหมือนเราจะโรคจิตนะเราเนี่ยควรจะเป็นคนชั่วที่โดนขังคุกนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ผมคิดว่ามันคือตู้อะไรเหมือนเป็นตู้โซดา อืมเนี่ยเหรอคุกเราก็มีอะไรแค่นี้มีที่โทรศัพท์ด้วยนะ ตรงนี้นี้เป็นรั้วไฟฟ้าแล้วพวกแกอย่าคิดที่จะหนีล่ะ อืมไปหาโจรต่อดีกว่า ห้ามตามฉันออกมาเด็ดขาดล่ะ ไปแล้วนะครับ มาหาเหยื่อคนต่อไป <laughs> เฮ้ยพวกนายมันจะขับรถชนเราแล้วแจ้งตำรวจจับมันเร็ว นั่นคือ Live Event Replay เราจะลองข้ามไปดูฟากฝั่งนั้นนะครับ มันบอกว่าไพซันเราอยู่ตรงนั้นแสดงว่าเรายังดูไม่ดีนะ ในเมืองใหญ่นั่นหรอ อ้าวรถชนสะพานช่วยด้วย อ้าวมันคาครับ อ้าวเวรกรรมแล้วงั้นก็ต้องทิ้งรถตรงนี้นั่นแหละ แล้วก็ แล้วก็เดินจับผู้ร้ายเอาละกัน ทีนี้ก็เวรกรรมเลยนะครับ เมื่อหัวเดดล็อกทองจะต้องมาเตือนตามจับผู้ร้ายนะครับ หรือว่าเดินแล้วมันจะเร็วกว่าอันนี้รถอะไรนะครับ จริงๆเราสามารถจับมือเปล่าได้ใช่ปะแล้วก็เดินไป รถคันนี้ไม่รู้จะขับได้หรือเปล่านะลองดูไหม ไม่ได้ไม่ได้รถคนอื่นเขา หรือว่าเราจะโบกรถตำรวจคนอื่นดี มันเราจะลองมาเป็นพลเมืองในนี้ดูเผื่อเราจะรู้ว่าใครเป็นคนเลว อืมไอ้นั่นผมขาวแกทำเลวหรือเปล่าไม่ผมไม่เคยทำเลวโอเค เออนายผมแดงนางผมแดงแกเคยทำเลวหรือเปล่า ไม่หนูไม่เคยทำเลวแต่ฉันหมั่นไส้แกฉันอยากจับแกเอาไปเข้าคุกดีกว่า ในคุกก็ต้องมีคนดีๆจะได้เป็นแบบอย่างให้กับคนไม่ดีมา <laughs> เอาเอาแม่นางนี่ไปอยู่ในคุกดีกว่าโรคจิตชะมัดเลยนะครับผมเนี่ย ไป ไปเป็นนักโทษนะ นี่น่าจะเป็นพวกโรคจิตเหมือนพวกลุงขายเนื้อกับมิสเตอร์มีดแม่ชีหรือผีไอติมแน่นอนนะฮะจับคนดีๆมา ในคุกก็ต้องมีคนไม่ดีกับคนดีอยู่ด้วยกัน เพราะที่นี่เราไม่ใช่คุกแห่งเสรีภาพและความถูกต้องตามกฎหมายเราคือคุกโรคจิตไปแม่นางเข้าไปอยู่ในนี้นะ เข้าไปอยู่ในห้องนี้ เป็นนักโทษสำหรับฉัน โอ้โหมาถึงก็อึเลยเหรอเนี่ย อย่าอึนานด้วยเตรียมลุกไปได้แล้วไปทำงานซะ กดชักโครกสะอาดสะอ้านเยี่ยมมาก ทีนี้ถ้าใครไม่ยอมกระตือรือร้นทำงานก็จะต้องถูกฆ่าเข้าใจไหมไม่ต้องโทรบอกพ่อแม่แก แกจะโทรบอกทำไม ทีนี้ฉันไม่อนุญาต เดี๋ยวฉันจะไปทำการตัดสายสื่อสารออก ใครอนุญาตให้มีโทรศัพท์ในคุกของฉันเนี่ย แล้วมันใช่คุกของเราไหมไหนลองดูดิ ชื่อคุกของเราเป็นตัวแฮชแท็กเนี่ยนะ อืมตอนนี้รถเราก็เสียแล้ว น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่ เราต้องเดินแบบนี้กันเหรอ ผมว่ามันต้องมีวิธีที่ดีกว่านี้นะ แล้วในบ้านพวกนี้มันมีอะไรอยู่ข้างในเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นห้องใหญ่ๆเลยนะ ลองเข้าไปดูไหมครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมว่าลองเดินเข้าไปดูดีกว่า สงสัยอยากจะรู้ มันเป็นห้างขนาดใหญ่โอโถงมากเลยนะครับ เป็นรูปแฟนอาร์ตมั้ง สวยดีนะ แบบนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นเมืองเลยนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย ก็เป็นเหมือนร้านขายของทั่วๆไป อันนี้คือแบบต้องซื้อนะฮะ อืม เฮ้ยแต่รถอย่างนี้เราสามารถใช้ได้เหรอ ขอนั่งไปด้วยแล้วกัน ไปไหนเนี่ย มันน่าจะขับไปไม่ไหวแล้วล่ะ ออกเถอะ เอ้ามันน่าจะกวนเรา อ๋อ มันไม่ใช่รถของคุณงั้นเราไปเถอะ วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ